ไฮยะสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วนเวียนกลับมาเจอกันอีกเช่นเคยเลยนะคะ เจอกันบ่อยขนาดนี้เนี่ย อีกไม่นานเราคงรักกันเหนียวแน่ๆเลยนะ <laughs> ขอพักการตกคนดูไปเข้าเรื่องก่อนนะคะ เดี๋ยวจะโดนดุเอา Rosaria sister สาวผู้ใช้หอกธาตุน้ำแข็งเนี่ย ได้เข้าสู่ Genshin Impact เป็นที่เรียบร้อยแล้ว กดไลค์คลิปนี้กันไว้เลยนะคะ แล้วพวกเรา AIS eSports จะพาไปรู้จักกับเธอคนนี้กันค่ะ อย่างที่บอกไปเมื่อตะกี้นี้เลยนะคะว่า Rosaria เนี่ยเป็นผู้ใช้หอกธาตุน้ำแข็ง แล้วมันก็พิเศษสุดๆตรงนี้แหละค่ะ ก็คือเธอเนี่ยเป็นหอกน้ำแข็งคนแรกของเกม โดยตัวเธอนะคะเป็นตัวละครที่สามารถหาได้ผ่านการเปิดกาชาตู้ชิลแล้วก็เป็นตัวละครสี่ดาวเท่านั้นเองค่ะ แต่ถึงจะเป็นสี่ดาวนะคะ แน่นอนค่ะว่าหลายๆ คนที่เป็นเจ้าของเธอเนี่ยก็รู้สึกพอใจในความสามารถต่างๆ อยู่พอสมควรเลย ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เข้าขั้นโกงนะคะ แต่ก็เป็นตัวละครที่เล่นได้สนุกมากๆตัวหนึ่งเลยล่ะ สกิล E ของ Rosaria นะคะ จะเป็นการเคลื่อนที่ไปด้านหลังของศัตรู แล้วก็โจมตีเป็นความเสียหายน้ำแข็ง ซึ่งเราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในสถานการณ์ต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อเคลื่อนที่ไปหาศัตรูได้ไวยิ่งขึ้น หรือว่าใช้เป็นตัวชาร์จอนูธาตุให้กับทีมก็ทำได้ดีมากๆเลยล่ะค่ะ แต่ก็มีข้อเสียอยู่เล็กน้อยนะคะ ก็คือเราไม่สามารถเคลื่อนที่ไปด้านหลังศัตรูได้ ถ้าหากว่าศัตรูตัวนั้นเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่กว่า Rosaria นะคะ ระวังตรงนี้กันด้วยนะ สกิล Q ของ Rosaria นะคะ จะเป็นการเรียกหอกน้ำแข็งสุดบิ๊กเบิ้มออกมา ซึ่งเจ้าหอกที่เรียกออกมาเนี่ยก็จะปล่อยไอเย็นเป็นช่วงๆ แล้วก็ทำความเสียหายธาตุน้ำแข็งแก่ศัตรูรอบๆอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ถ้าเราเลื่อนขั้นครั้งที่ สี่ เราก็จะได้รับพรสวรรค์ติดตัวของสกิลนี้มาทำให้เวลาเรียกของน้ำแข็งนี้นะคะ ก็จะทำการ buff อัตรา critical ให้กับทีมสูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย โดยยิ่งตัวเธอมีอัตรา critical สูงเท่าไหร่นะคะ ก็จะยิ่ง buff ได้แรงเท่านั้น ซึ่งนั่นนะคะก็ทำให้เธอสามารถทำหน้าที่ support ได้ดีมากๆ เพราะเกมในตอนนี้นะคะ ก็มีแค่เธอนี่แหละค่ะที่สามารถ buff critical ให้ทีมได้สูงขนาดนี้สำหรับของสวมใส่ต่างๆของ Rosaria นะคะ ขอแบ่งออกเป็นสองเซตนะคะ นั่นก็คือฝั่งของ ดี พี เอส แล้วก็ Support ถ้าหากว่าใจมันรัก อยากจะทำ Rosaria ให้เป็น ดี พี เอส เนี่ย พวกเราก็ขอแนะนำให้ใช้อาวุธเป็นหอก Primordial Jade Wing Spear สำหรับคนที่ต้องการทำเป็น damage น้ำแข็ง หรือว่า Crescent Pike สำหรับคนที่ต้องการเน้นการโจมตีกายภาพ ในด้านของ Artifact นะคะ ขอแนะนำเป็น Bloodstain สอง ชิ้น Gladiator สอง ชิ้น หรือว่าถ้าจะไปทำเป็นโจมตีธาตุเนี่ย ก็เปลี่ยนเป็น Gladiator สอง ชิ้น Blizzard Strayer สอง ชิ้นค่ะ แต่ถ้าหากว่าใครต้องการจะนำเธอมาเป็น support ไว้เพิ่มโอกาสติด cri เนี่ย ก็บอกเลยนะคะว่าทำได้ไม่ยากเลย พยายามหาอาวุธที่เพิ่มอัตรา critical อย่าง Death Match มาใช้งานกันดูนะคะ ในฝั่งของ Artifact สาย sup เนี่ย พวกเราก็ขอแนะนำเป็น Noblesse สอง ชิ้น Blizzard Strayer สอง ชิ้นค่ะ ซึ่งเป็นเซตมาตรฐานเลยนะคะสำหรับสาย support กึ่ง damage แต่ถ้าอยากได้แบบ sup จ๋าๆเลยแบบว่ากดสกิล Q แล้วก็เปลี่ยนตัวออกเลยเนี่ย ก็ให้เปลี่ยนไปเป็น Noblesse สี่ชิ้นแทนก็ได้ค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะ Rosaria เนี่ยก็เป็นตัวละครหอกธาตุน้ำแข็งคนแรกที่เล่นสนุกมากๆ การอัปเกรดตัวละครก็ทำได้ค่อนข้างง่ายค่ะ เพราะว่าเป็นตัวละครสี่ดาว และที่สำคัญ เธอก็เป็นตัวละครที่สามารถเล่นได้หลากหลาย เป็นอีกหนึ่งตัวเลยนะคะ ที่ถ้าหากว่าใครเบื่อๆไม่รู้จะทำอะไรเนี่ย ก็หยิบมันเล่นได้แบบเพลิดเพลินเลยล่ะ ใครที่ไปกดตู้แล้วแม่สาวคนนี้ออกมาง่ายๆก็ยินดีด้วยนะคะ หรือว่ามีใครที่ยังไม่ไปกดรักเดียวใจเดียวกับ waifu ของคุณบ้างเอ่ย จะชอบทางไหนก็คอมเมนต์คุยกันใต้คลิปได้เลยนะและถ้าคุณคือคอเกมนะคะ และเพิ่งมารู้จักกับพวกเรา AIS eSports เป็นครั้งแรกเนี่ย ฝากกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าพวกเราเนี่ยอัปเดตเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องราวในวงการเกมกันทุกวันเลยล่ะ พลาดไม่ได้แล้วนะไฮยา